ฉลาม 2021 ครับน้องเท่ฮะหนุ่มเพชรบูรณ์หนุ่มเพชรบูรณ์แน่ วันนี้จัด stage ชุดโปรครับ remap คู่กับกระป๋อง wastegate ราคา 4,900 บาทนะชุดโปรโมชั่นแล้วก็มีวัด boost นะอุด EGR นะเบิ้ลตัดระเบิดจูนคันเร่งไวๆปลดล็อกความเร็วไป 4 ประตูตัวเตี้ยครับฉลาม 2021 ฮะ ควันบางๆเขาบอกไม่เอาควันเยอะเอาควันบางๆพอนะครับได้สติ๊กเกอร์ตัวใหม่ด้วยสวัสดีครับน้องเท่
ครับสวัสดีครับ
สับระเบิดไปแล้ว
ครับผม
ควันบางๆนะ
ครับ
ขับสนุก boost อยู่ประมาณ30 ปอนด์นี่ใส่วัด boost ด้วยตัวใหม่ของเฟกเลยนะไทเทเนียมครบชุดเลยครับเนี่ย ไทเทเนียมครบชุดเลยนะอ่ะ สับเป็นแล้วนะคนนี้นะเก่งด้วยเก่งด้วยนะครับรถเป็น LDA นะครับตัวเตี้ยมี กล้องมองหลังด้วยดูเบิ้ลตัดก่อนควัน 20% นะครับน้องเท่เบิ้ล เบิ้ล <laughs> เอาดิเอาสิวัยรุ่น ดูกันจัดไปเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป มาลองสนามผมมา ฉลาม 2021 ครับ มาเลยมาเลยนะไม่มีคลัตช์ครับมีแค่ท่อใบเดียว remap กระป๋อง wastegate ซิ่งใส่วัด boost อุด EGR แค่นี้ นะได้ cam ซิ่งได้คลัตช์หน่อยนะ โบซิ่งซิ่งปาก41เสียงหวานๆสักลูกนึงโอ้โห เฟี้ยวงอครับแบบฉลาม 2020 21 นะ มาได้เลยมาได้เลยนะ ตัวนี้โปรโมชั่นครับ กระป๋อง wastegate พร้อมกับ remap โปรโมชั่น 4,900 บาททักมาในเพจช่างแบงค์304นะในเพจใน Facebook นะครับในเพจใน Facebook พิมพ์คำว่าช่างแบงค์34มาสนามช่างแบงค์ก็พิมพ์เหมือนกันครับช่างแบงค์34ในแผนที่ใน GPS เจอเลย นะทั่วประเทศก็มาที่นี่แหละนะครับน้อง FC มาจากเพชรบูรณ์ครับ โอ้2โดดครับ3โอ้โหครับ มันเลยแหละ นะ เขาคอลั่นแน่นอนครับคันนี้ครับ ขอบคุณจากใจครับ FC อีกหนึ่งลำครับ